5 5 4 2 3 6 7
อากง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 อาม่าพอช่วยพูดด้วยนะ ถ้าผู้สอบติดนะ ผู้รับประกันว่าผู้จะส่งแท็บเล็ตพร้อมซิม 4G แล้วก็ไม้เซลฟี่ส่งไปให้เลย
อ้าวเฮียอะไรเนี่ย เหรออาร์ตเหรอ ไอ้เฮียเน็ตบ้านกูแม่งกากว่ะ เออ ช่วยกูหน่อยดิ
แม่ แม่ หนูติดแล้ว แม่ หนูสอบติดมหาลัยเดียวกับแม่ด้วย จริงเหรอลูก ใช่ค่ะ
ความสุขของคนบางคนอยู่ที่การทำให้คนที่ตัวเองรักมีความสุข
โอ๊ย ติดแล้ว ติดแล้วพ่อแม่คุณติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วอ้าวติดแล้วพ่อแม่คุณติดแล้ว ติดแล้ว พ่อแม่ คุณสอบติดแล้วนะ คุณเอ็นติดแล้วนะ คุณสอบติดแล้วนะ
เอ้าระวังระวัง
จริงเหรอ คุณสอบติดแล้วคุณสอบติดแล้ว แม่คุณสอบติดแล้ว โอ้ยดีใจด้วย พ่อ อย่าลืมที่สัญญากันไว้นะ
สัญญาอะไรอ่ะ
โอ้ยลืมได้ไงอ่ะ
ไม่ลืมหรอก ไปสอบใบขับขี่ได้ก่อนเถอะ
โหพ่อ พ่อก็ซื้อรถให้ฝุ่นเร็วๆสิ ฝุ่นจะได้มีรถขับไปสอบอ่ะ
เหลี่ยมจัดนะเราอ่ะ
โอ้ นะ
ก็ได้
เย้
นั่น
บางคน ความสุขคือการได้ของขวัญชิ้นโต
โลอาร์ตว่าไงวะ เป็นไงบ้าง